กันทั่วประเทศ
อาจารย์คานเงินปากผีนะครับ
การการเงินปากปี
อ่าครูคานเงินปากผีนะครับ
อา
มีเลขเด็ดให้พี่น้องแน่นอน
ครับ
นะครับอ่ะ
เอาโซ่
วันนี้เราจะได้เบิ้งเลขเด็ด
ก่อนสิโชว์ ฝันแหน่หน่อยหนึ่งฝันว่าจั่งใดก่อเอาก่อนสิโชว์ตัวเลขย้ำย้ำความฝันให้พี่น้องแหน่
เอาเอาย้ำย้ำย้ำความฝันอีกเนี่ย
ย้ำความฝัน
ครับ
ครับ
แม่พญาปวกเป็นเขาความฝันครับ
แม่พญาปลวกไปเข้าความฝัน
ครับเท่านั้นแหละครับ
ไปบอกว่า
ว่าได้เลขตัวนี้เด้อ
ได้เลขตัวนี้เด้อ
ให้ให้มาเบิง
มาเบิ่งเลขตัวนี้
ให้มาเบิ่งเอา
เพิ่นเพิ่นไปในแนวทางแบบไหนแนวแนว
อืม
เป็นเป็นไปแนวทางครับเป็นกับยางเฮือเฮานี่แหละ
แบบไหนก็ อย่างคือเฮา
ย่างไปหาเลย
บ่ไปหานี่เพิ่นเฮ็ดจังไดมันไป
เห็นไปหาเพิ่นก็เป็นนั่งไปแต่คิด
อืม
สะกิด
สะกิดผม
สะกิดหู
แก้มเฮาสะกิดไข่ข้างเฮา
ผมผมก็ว่าแต่อิหยังกันนะผมว่า
อืม
อืม
แต่แมวหรือหยังเฮาก็บ่ฮู้เนาะ
อืม
ครับ
ก็ผมก็มาเบิ่งโอ้ยมันก็บ่มีหยังเดียวล่ะ
อืม
ก็ก็เลยว่าเออยันแม่นแล้วเดี๋ยวเขาว่าจังซี่
อืม
กึ่งหลับกึ่งตื่น
เพิ่นกลับเพิ่นตื่นผมก็นอนบ่หลับ
อืมเลยเขียนเลขใส่ฝ่ามือไว้เลย
อืม
ก็เลยมานี่มาส่องไฟฉายมาเห็น
มาส่องเบิง
ส่องเบิ่งเลยเห็นเลย
เอาไฟฉายมาส่อง
มาเห็น
เขียนใส่
ขอเบิ่งฝ่ามือแน่นี่
ฝ่ามือไว้ให้เบิ่งนี่ โอ้ เลขขึ้นฝ่ามืออีกบัดเทื่อนี้
ให้ยก ยกดีๆโอ
ตาดติ
้
จะเรียน
ย่าน
โธ่
ฝ่ามืออรหันต์แล้วมัน
ลืมครับท่านผู้ชมย่านลืมย่านลืม
อย่าลืมเลขขึ้นฝ่ามือเด้อบัดเทื่อนี้
ยันเนาะ
นี่ครับ
นี่
ฝันแล้วต้องมาจดไว้
สี่เจ็ดสาม
สี
กับสี่สาม
่ เออ
สี่เจ็ดสามกับสี่สาม
ครับ
นี่เขียนใส่ฝ่ามืออรหันต์ไว้เลยบัดเทื่อนี้
เปิ ดตัวพี่น้อง
บ่ธรรมดา
อันที่สู้นั่น
สี่เจ็ดสาม
พี่น้องสิไปตีเป็นเลขหาก็ได้เด้อ
อืม
เออนิ้วหานิ้วนี่
เดี๋ยวนี้ก็วันพระน้ำครับ
ถืกแท้ๆมื้อนี้ก็วันพระคือกั้น
โอ นะครับท่านผู้ชมนะครับ
วันนี้วันพระพระน้อยก็มัน
อ้าวโชว์ขึ้นมาตัวเลข
อ่ะ
โอ้ตัวเลข
ในหนังใหญ่บัดเทื่อ
อ่ะเบิ่ง
นะครับ
นี้เปิ
ครับเบิ่งที่เด็ดนะครับ
ดเงินปากผี
นี่นะครับ
ที่เด็ดอา
อาจารย์คานเงินปากผี
จารย์คานเงิน
ครับ
นะครับ เลขของพญาปัวไปบอก
สามงวดติด
ครับ
อือ
เขาความฝัน
ครับ
แล้วก็เอาแบตมาซองเบิ่งกลางดึก
ครับ
ครั้งเดียว
ครับ
ก็เห็นอยู่ใต้ข้าง
ประมาณประมาณตีสี่
ประมาณตีสี่มาเอาแบตมาซองเบิง
ครับ
มาส่องเบิ่ง
เห็นเป็นสี่เจ็ดสามกับสี่สาม
ครับ วันนี้ก็วันพระด้วย
โอ้ เป็นวันพระครับท่านผู้ชม
ครับ
อ่าปกตินี่ครูค้ากับสิฝันแบบนี้ทุกงวด
ทุกหัวด้วย
เพิ่นสิไปบอกทุกงวด
ทุกหัวสกิดไปสิละ
เพราะว่าครูค้านเพิ่นมาปฏิบัติเอาอยู่นี่เด้อพี่น้องนะครับ มาทำความสะอาดมาดูแลดูดูแลสถานที่
อ่ะ บอกตัวเลขเพิ่นอาจารย์คานเงินปากผี
นะครับ อ่ะ
มีตัวหยังแหน่
อืม
เอ้า ดัง ๆ เลย
สี่เจ็ดสาม
ครับ
กับสี่สามเอ็ดเออสี่สาม
กับสี่สาม
ครับ
อืม
เด่นสี่สาม
ครับ
โอ
เด่นสี่สาม้
อ่ะ
เอาแคปไว้ครับแคปไว้เด้อ
ให้มาแล้วให้มาแล้วอาจารย์คานเงินปาก
เก็บไว้ครับ
มักสี่สามมักสี่สาม
ผีนะครับ
มานั่งแบบว่ามานั่งเอาเลขเอาเบอร์ให้พี่น้องอีกบ่หรือว่าจังใด
สิมานั่ง
ประมาณวันที่เท่าใดครับ
วันที่หนึ่ง
อืม
วันที่หนึ่งมันลงมาได้แล้วเลขออก
บ่อันนี้วันที่สิบหกแล้วเนาะ
เออ
ที่ออกวันที่
งวดงวดนี้ออกวันที่สิบหกเด้
นั่นแหละ
วันนี้สิบหกเอาวันที่หนึ่ง
อืม
สิมาลงวันที่สิบหก
สิบหก
แบบใน
เอาหัวที่
ก่อนวันที่สิบหก
ก่อนวันที่สิบหก
อ๋อ
เสียวก่อนวันที่สิบ
โอ้ สาธุ อ่ะ
สวัสดีครับ
ตั้งหลักแล้ว
อาจารย์คาน
อ่าก็คือเป็นเป็นเขาความฝันเป็นไอ้
อาจารย์คาน อัน
ว่าดังๆเนี่ย
แม่พญาปวกอะนะ
พญาปลวก
พญาปวก
พญาปวกเป็นมา
ครับ
มาเขาความฝันว่าเป็นมามาเคลียร์ตีนผม
อืม
มากับมาเคลียร์ตีนว่า
มาสะกิดบ่
มาสะกิดคือ
อืม
คือวางหัวที่ว่าไอ้หกสองหกสามนั่นแหละ
ครับ
อืม
ครับ
แบบเดียวกันเลย
แบบเดียวกันครับ
งวดหกสามนั่นก็ตรง ถือว่าตรง ๆเนาะ
สองหกสามก็ผมก็ว่าตรงกันเลย
อืม
เห็นครับ
แต่ว่างวดนี้เพิ่นมาบอกคือเก่า
บอกอย่างนี้ครับ
โอ้ มาบอกอีกแล้ว
ครับ
เพิ่นมาจั่งใดมามาบอกจั่งใด
เห็นมาบอกว่าให้เอาตัวนี้เด้อ
ตัวนี้เด้อเพิ่นมาตอนใดตอนแรกๆมา
ครับ มาบอกว่าให้เอา
มาเคลียร์มาอิหยังมาสะกิด
ให้ให้ไปเบิ่งในในข้างเห็นนะในแก้มเห็นนะสองข้างนะ
แก้ม
ครับ
อยู่หม้องจอมปลวกเทิงๆนี่บ่เทิงศาลนี่บ่
แก้มตรงนี้ครับครับ ตรงตรงนี้ครับข้างเห็นนะตรงแก้มแก้ม
อ๋อ หม้องแก้มเพิ่น
ครับตรงแก้มเห็นนะ
เห็น
อืม
เห็นหน้าเห็นตาเพิ่นบ่เป็นจั่งใด
ก็เลยเห็นเห็นก็ เห็นก็อยู่แบบนี้แหละลักษณะนี้แหละ
อืม
ครับลักษณะนี้แหละไปเมื่อคืนเนี่ย
อืม
อืม
ครับ
ครับวันนี้ก็เลยว่าโซ่ให้เป็นเบิ้งให้ซื้อเลขนี้เด้อว่าซั่น
อืมซื้อเลขนี้เด้อ
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอ่า
อืม
ซื้อเลขนี้
อืม ครับเลขที่เห็นอยู่ในแก้มนี่เด้อ
เรียก เรียกเรียกอยู่ในหันแหละไปนะไปเบิ่งเอา
อ
อื
ให้
ืม
ม
ไปเบิ่งเอาอยู่ในนี้
ครับ
ผมมาผมมาทั้งมื้อเช้าผมก็มาเบิ่งครับให้แดง
เบิ่งในเบิ่งในจอมปลวกเลย
ครับเบิ่งหน้าจอปลวกมามื้อเช้าผมเปิดไฟสายเบิ่งตัวนี้เองเขาว่าเบิ่งนี้เองเขาว่านี่
อืม
อืม
ข้างข้างข้างครัว
อืม
ข้างครัวมึงก้อนออกข้างข้างซ้าย
อืม
เปิดก้อนออกข้างซ้าย
งวดก่อนงวดก่อนงวดที่หกสามนั่นออกข้างซ้าย
ครับทางซ้าย
งวดนี้เพิ่นให้มาเบิ่งข้างขวา
ข้างครัวครับ
อยู่ในแก้มเลย
อืม
อยู่ในแก้มครับ
แม่นบ่
ของงวดนั้นกับฟันคือกันบ่ค่ะ
ฟันหกสองหกสาม
อ๋อ
อืม
ฝันแบบนี้
แต่ว่า
ทำแบบนี้
แล้วก็แล้วก็แล้วก็แล้ว
ฝันแบบเดียวกันเลย
แล้วแล้วก็มาส่องเบิ่ง
มาส่องเบิ่งทั้งคืน
ทั้งคืนเลย
ก่อนที่แจ้งตีสี่นี่แหละ
เห็นนี่มันเป็นเลขจั่งใดเป็นแบบงามบ่เป็น
เป็นเป็น
ขึ้นตัวเลขเลยแม่นบ่หรือว่าจั่งใด
เลขสี่เลขเจ็ดคือเป็นเลขสี่เลขเจ็ดเนี่ยแหละเลขสามเนี่ยแหละ
อ
ผมก็เลยเขียนไว้นี่ผมก็มาเขียนไว้ตอนตอนที่ออกอย่าลืม
ืม อย่าลืม
อย่าลืมได้เขียนใส่มือไว้
โนมากลางดึกเลย
ใส่มือไว้ มากลางเลย
มาผู้เดียว
อืม
มา
ที่เขียนไว้นำแหน่
ผมก็มาผู้เดียวผมก็ขี่รถใส่รถใส่รถซาเล้งมามาแม่นก็รถเข็นนะ
อืม
มามาคนเดียวเมียก็เขาก็เฮ็ดอันนี้น้ำบ้านอยู่ครับ
อืม อืม
มาเห็นนี่เป็นตัวตัวเลขเลยบ่
เป็นตัวเลขครับ
อืม
เป็นตัวเลข
ปกตินี่ อาจารย์ค้านนี่สิสิสิฝันดุบ่ฝันแบบนี้
วันนี้สองหัวสามหัวมาหัวที่สาม
ฝันแบบเดียวๆนี่
ตัวเดียวครับ
เพิ่นมาให้ตลอด
ครับ
โอ้เนาะ
บอกตาจรวดว่าบอกสร้างตาจรวดว่าเขารู้เขาเขียนมาให้อยู่เมื่อคืนมาสะกิดตีนผม
อืม
อืม
แสดงว่าอาจารย์ค้านนี่อยู่นี่นี่ก็ปะปะปฏิบัติดี
มาปวดมา มาปวดมาปัดอยู่นั่นครับ
เอ่อมากวดมาทำความสะอาด คือมาปฏิบัติอย่างอันนี้น่ะ
ปฏิบัติให้เพียนครับฝนตกฝนยังก็เสียดออกทำความสะอาดให้
อืม อืม
ผู้บาเนี่ยแหละ
อันนี้ก็สิมาให้โชคให้ลาภเนาะ
ครับ
ทำซ้ำปลาแล้วเราบอกคือจังใดอาจารย์ค้าน
มา ยังมาทันแล้วครับยังมาทันแล้ว
ยังบ่ทันแล้วบ่
ครับ
โอ้เฮ็ดหลายปานใดเนาะ
เขา ผมก็อยู่ประมาณสิบกว่าไร่นี่แหละ
สิบกว่าไร่
ครับมาทันแล้วดอก
อืม
อะไรอยู่ตรงนี้แหละ
โอ
อืม
เขาบอก
้
ครับ
ครับ
ให้มาแล้ว
บ่ธรรมดาบ่ธรรมดาสาม
สามงวดติดแล้วค่ะ
แล้วก็
งวดติดบ่ธรรมดา
แล้วก็อย่าลืมเนาะวันที่สิบสี่
ครับ
อืมพบกับอาจารย์คาน
ครับ
ควบกับอาจารย์ค้านนะครับ จะมานั่งเอาเลขให้พี่น้องอีกเทื่อนึง
อืม
นะครับ